สวัสดีครับทุกคนกำลังอยู่กับช่องหลานยายลีนะครับคลิปนี้ขอมีสาระสักนิดหนึ่งนะครับคือล่าสุดทางการมีมาตรการออกมาเกี่ยวกับการป้องกันโควิด -19 เกี่ยวกับเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ หากใครไม่สวมนะครับจะปรับไม่เกิน 20,000 บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝ่ายปกครองของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะครับว่า จะมีมาตรการหรือมีเงื่อนไขในการพิจารณาการปรับโทษยังไง หลายคนอาจจะมองว่ามันเยอะไป แต่ผมมองว่า มาตรการนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้า ที่ผ่านมา หลายคนมีจิตสำนึกในการ สวมหน้ากากมีสามัญสำนึกต่อชุมชน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าของตน ก็คือไม่มักง่ายนะครับเพราะหลายๆคนยังไม่สวมหน้ากากอนามัยในการออกไปข้างนอกอยู่เลยมันจึงเกิด มาตรการนี้ขึ้นมา ดังนั้นคลิปนี้ผมจะ นำเสนอ ว่า ทำไมเราถึงต้องสวมหน้ากากอนามัย และถ้าไม่สวมกับสวมต่างกันแค่ไหนเรามารับชมกันเลยครับผู้ป่วยโควิดหรือผู้ที่ได้รับเชื้อบางท่านบางคนไม่แสดงอาการ ดังนั้นเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าเขาติดหรือไม่ติดโอ้โหนี่อันตรายเลยนะครับสมมุติ นี่เป็นผู้ป่วยโควิด ที่ ไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดหรือเปล่า แต่ไม่สวมหน้ากากเดินมาในที่ชุมชนตุ๊ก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  นี่เป็นเรา ไม่สวมหน้ากากเหมือนกันเจอกันคุยกัน รู้ไหมครับโอกาสได้รับเชื้อจากเขา มีถึง 90% 90% นะครับที่คุณจะได้รับเชื้อจากคนที่ติดโควิดที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยและ คุณหรือเราเนี่ยก็ไม่สวมหน้ากากโอกาสติดเชื้อ 90% มาดูสถานการณ์ที่2ครับ สมมุตินี่เป็นผู้ป่วยโควิด ที่ไม่รู้ว่าตัวเองได้รับเชื้อ หรือรู้แต่ขาดจิตสำนึกไม่สวมหน้ากากอนามัยเดินไปตลาดเดินไปที่ชุมชนตึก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  แล้วเราผู้ซึ่งเดินมาเจอหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้า แล้วไปคุยกับเขา ฟึบฟึบ เราสวมหน้ากาก แต่เขาไม่สวม โอกาสที่จะได้รับเชื้อมีถึง 30% ครับ ถามว่าลดลงจากที่เปลือยหน้าใส่กันไหมก็ลดลงเยอะแต่ก็ยัง 30% ที่จะได้รับเชื้ออยู่ อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องการสัมผัสนะ แค่คุยกันเนี่ย น้ำลายกระเด็นเนี่ยโอกาสได้รับเชื้อ 30% ครับทุกคนครับ สมมุตินี่เป็นผู้ที่ได้รับเชื้อโควิดซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองได้รับเชื้อเลยเดินออกมาในที่ชุมชนแต่ก็สวมหน้ากากอนามัย ส่วนเราผู้ซึ่งไม่สวมหน้ากากอนามัย มาคุยกันงุ้งงิงงุ้งงิงงุ้งงิง โอกาสที่จะได้รับเชื้อ มีไหม มี แต่เหลือแค่ 5% เท่านั้น เห็นไหมครับ จาก 30% แต่ถ้าคนที่ติดโควิดใส่หน้ากากเนี่ยโอกาสที่น้ำลายจะกระเด็นหรือโอกาสที่เราจะได้รับเชื้อเนี่ย เราไม่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย 5% แล้วถ้า ทั้งสองคนใส่ล่ะเอาใหม่ใส่ไม่ดีเนี่ยใส่ปิดจมูกด้วย โอกาสที่จะได้รับเชื้อมีแค่ 1.5% แล้วทำให้เป็น 0% ได้ไหมได้ ทำไง ห่างกัน6ฟุต หรือ 1.8 เมตร หรือเอาง่ายๆถ้าไม่สบายใจ2เมตรไปเลยห่างกัน2เมตรยืนคุยกันห้ามสัมผัสกันโอกาสได้รับเชื้อ 0% เห็นหรือยังครับว่าการใส่หน้ากากกับไม่ใส่ มีผลต่างกันลิบลับ อย่าลืมว่าโรคนี้มันร้าย โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว คุณอาจจะมองว่าคุณแข็งแรงคุณไม่กลัว แต่อย่าลืมนะครับว่า คุณแข็งแรงก็จริงแต่คนรอบตัวคุณล่ะแข็งแรงพอไหมปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเขาได้รับเชื้อเขาอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้ดังนั้นสวมไปเถอะครับหน้ากาก มันไม่ได้หนักขนาดต้องแบกข้าวสารแค่สวมหน้ากากเฉยๆนะครับ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆนะครับทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ